เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองบุกตรวจสถานบันเทิงดังย่านคลองหลวงปทุมธานี พบนักเที่ยวอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าใช้บริการเกือบ ห้าร้อย คน เตรียมดำเนินคดีเจ้าของในข้อหาจำหน่ายสุราให้ผู้ที่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี พร้อมสั่งปิดสถานบริการโดยทันที เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมพินิจและคุ้มครองเยาวชนเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกว่า หนึ่งร้อย นาย เข้าบุกตรวจสอบสถานบันเทิงชื่อดังในพื้นที่คลองหลวง ขณะที่เจ้าหน้าที่มาถึงพบผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งพัน คน จึงสั่งระงับกิจกรรมทั้งหมด และขอตรวจสอบผู้ที่เข้ามาใช้บริการ โดยนำกำลังเจ้าหน้าที่ปิดล้อมพื้นที่โดยรอบทั้งหมด เนื่องจากมีถนนเชื่อมต่อกับสถานบันเทิงหลายเส้นทางจากการตรวจสอบเบื้องต้น พบเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าใช้บริการทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน ในจำนวนนี้มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวนหลายคน ทั้งหมดอายุต่ำสุดเพียง สิบหก ปี โดยมีการทำประวัติก่อนปล่อยตัวกลับไป แต่ไม่พบการใช้สารเสพติดในสถานบันเทิงดังกล่าว ทางด้านนายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองเปิดเผยว่าปฏิบัติภารกิจการตรวจค้นสถานบันเทิงภายใต้ชื่อรังสิตมันร้ายในวันนี้ เนื่องจากมีผู้ร้องเรียนเข้ามาว่าสถานบริการดังกล่าวให้บริการกับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็นจำนวนมาก จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบ ก่อนพบว่ามีการให้บริการกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน และไม่มีใบอนุญาตในการประกอบสถานบริการ แต่ไม่พบในเรื่องของการใช้สารเสพติด ถือว่าเป็นการป้องกันและตัดวงจร ไม่ให้เด็กที่เข้าไปใช้บริการยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดส่วนสถานบริการตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยหลายแห่งในย่านนี้ และยังตั้งอยู่ห่างจากพื้นที่ห้ามจำหน่ายสุราเพียงเล็กน้อย ทำให้มีนักศึกษาจำนวนมากเข้ามาใช้บริการ จากสภาพสถานบริการเบื้องต้น คาดว่าเปิดให้บริการมาแล้วหลายปี ยังไม่พบผู้ที่แสดงตัวเป็นเจ้าของสถานบริการดังกล่าว โดยจะต้องตรวจสอบย้อนหลังเพื่อเรียกมาดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายสุราให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และเสนอเรื่องไปให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีสั่งปิดสถานบริการแห่งนี้ทันทีอาจจะมีบทลงโทษเป็นระยะเวลาถึง ห้า ปี ขณะที่นายนพดลพลซื่อ ในอำเภอคลองหลวงเปิดเผยว่าสถานบันเทิงดังกล่าวไม่ได้ขอใบอนุญาตในการประกอบสถานบริการในลักษณะของสถานบันเทิง แต่ได้ขอใบอนุญาตในการประกอบกิจการร้านอาหาร และมีใบอนุญาตในการขายสุรา แต่จากการตรวจสอบในวันนี้พบว่าสถานบันเทิงเปิดเกินเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ถือว่าละเมิดกฎข้อบังคับในการประกอบกิจการร้านอาหาร ทางเจ้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภอคลองหลวงร่วมกับเจ้าที่ตำรวจภูธรคลองหลวง เข้าตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งนี้อยู่เป็นประจำ ตามวงรอบ และได้กำชับกับผู้ประกอบการทุกร้านเกี่ยวกับการให้บริการเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และยาเสพติดถือว่าเป็นข้อห้ามเด็ดขาด แต่เมื่อพบว่าสถานบันเทิงดังกล่าวฝ่าฝืน ก็จะต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตทุกประเภท และดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดเช่นกัน ในข้อหาจำหน่ายสุราให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีสำหรับเด็กและเยาวชนที่พบเข้าใช้บริการสถานบันเทิงแห่งนี้ ทางเจ้าที่กรมพินิจและคุ้มครองเยาวชน ได้ตรวจสอบประวัติและติดต่อผู้ปกครองเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เพื่อแจ้งถึงพฤติกรรมให้รับทราบ